กระทรวงคมนาคมเลือกใช้ทางด่วนงามวงศ์วานพระรามเก้าเป็นเส้นทางนำร่องค่ะ เพราะว่าในแต่ละวันมีรถที่ใช้เส้นทางนี้หนาแน่น วันละ หนึ่งล้านสี่หมื่น คันค่ะ ที่สำคัญต้องเสียค่าผ่านทางหลายด่าน รวมๆแล้วเกือบ หนึ่งร้อย บาทค่ะ จึงมีนโยบายปรับลดค่าผ่านทางใหม่เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท สูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ บาท โดยยกเลิกการเก็บเงินด่านประชาชื่นขาออกและด่านอโศกขาออกค่ะ สำหรับขาไปเมื่อเดินทางจากงามวงศ์วานไปพระรามเก้า จะจ่ายเงินที่ด่านประชาชื่น หกสิบห้า บาท ด่านอโศก ยี่สิบห้า บาท รวม เก้าสิบ บาท ลดเหลือ ห้าสิบ บาทค่ะ แต่หากเดินทางจากพระรามเก้าไปงามวงศ์วาน จ่ายเงินที่ด่านศรีนครินทร์ ยี่สิบห้า บาท ด่านอโศก ห้าสิบ บาท และไปประชาชื่น สิบห้า บาท จากเดิม เก้าสิบ บาท ลดเหลือ ห้าสิบ บาทค่ะ แต่การลดราคาก็ต้องแลกมากับการขยายสัญญาสัมปทานทางด่วนขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สองกับ บี อี เอ็ม ที่จะสิ้นสุดสัญญาในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด และรายได้ของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็จะลดลงค่ะ เพราะว่าต้องนำไปชดเชยให้กับผู้รับสัมปทานในการลดค่าผ่านทาง โดยต้องปรับสัดส่วนรายได้จากเดิมร้อยละหกสิบ และ บี อี เอ็ม ร้อยละสี่สิบ ค่ะ ตอนนี้ข้อสรุปการขยายสัญญาและการปรับสัดส่วนรายได้ยังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจานะคะ ถ้าผ่านความเห็นชอบจะสามารถปรับลดค่าผ่านทางด่วนขั้นที่สอง เหลือสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ บาทได้ภายในปลายเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ